สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งที่เคยเรียนจีนมาก่อนนะคะ เชิญไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สาเหตุที่เรียนภาษาจีนคืออะไรคะ
เพราะว่าชอบค่ะ แล้วก็สนุกมาก
แล้วภาษาจีนเนี่ยเรียนยากไหมคะ
ๆ ก็ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าต้องต้องใช้การจำแล้วก็การฝึกเขียนด้วยค่ะ
ภาษาจีนเนี่ยเรียนยากไหมคะ
ก็ยากนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าพยายามขึ้นไปอีกก็จะจำแล้วก็เขียนได้ ได้แม่นยำได้เก่ง
แล้วเคยรู้สึกท้อในการเรียนไหมคะ แล้วแบบมีการแบบว่าแก้ไขยังไงให้ไม่รู้สึกแบบเครียด
ก็มีท้อบ้างค่ะบางช่วง เอ่มเออแก้ไขก็คืออาจจะดูซีรีส์หรือว่าผ่อนคลายในแบบ
อะไรที่บันเทิงบันเทิงแบบนี้ใช่ไหม
แบบ ใช่ค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจในการเรียนคืออะไรคะ
ก็คืออาจจะเป็นไอดอลที่เราชอบหรือว่าซีรีส์ที่เราดูในซีรีส์ที่เราดูต่างๆก็ก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งในการเรียนภาษาจีน
สิ่งที่อยากจะบอกกับคนที่คิดอยากจะเรียนสายนี้เนี่ยคือแบบมีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าสำหรับคนที่สนใจเรียนสายนี้นะคะ ก็ต้องมีความพยายามนิดนึง เพราะว่าสายนี้ก็ค่อนข้างยาก ก็ต้องฝึกสนทนาฝึกพูดฝึกเขียน จะได้มีความคล่องแคล่วขึ้น
นี่ก็ได้สิ้นสุดการสัมภาษณ์น้องเขาไปแล้วนะคะสำหรับใครที่เอ่อมีแผนอยากเรียนภาษาจีนนะคะ ก็สามารถศึกษาดูเพิ่มเติมได้นะคะ สู้ๆนะคะ